สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับอุและน้องอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องคิดให้ไวทำให้ว้าวนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะอุกับน้องจะมาเล่นเป่ายิงชุบค่ะ ใครแพ้นะคะ นี่เลยค่ะ บีบมะนาวใส่ปากคนที่แพ้นะ ใครที่ชนะบีบมะนาวใส่ปากคนที่แพ้มา เริ่ม มา ยอมยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ ชุบ <laughs>
เปรี้ยวอ่ะ
นี่หน่อย อ่าสูงสูง อ่า อ่า นี่เรื่องทนหน่อย ยอมยิงยอมปากกระเป๋ายิงชุบ ชุบ
อีกแล้ว
เอาชิ้นเล็กๆไป อย่าเพิ่งเอาหน้าออกนะ บีบให้หมดก่อนนิดหน่อย
มันจืดหมดเลยเปรี้ยวเลยอ่ะ
เป่าให้ชนะสิ
เปรี้ยว
กินน้ำด้วยเร็วๆมันจะได้นี่ กินน้ำเยอะๆยอมยิง
เปรี้ยว เปรี้ยว
เป่ายิงจุ๊บ
ตาหนูตาใครแพ้นะ หนูอีกเหรอ
กินน้ำดับเอาไว้ ดักไปเลยอ่ะ เอานะ กินเยอะๆเลยน้ำอ่ะ เฮ้ยทำไมปล่อยชุบชนะวะ ยอมยิงยอมกระเป๋ายิงจุบ จุบ
อีกแล้ว
ก็ออกแต่กระดาษมันก็อีกแล้วนะสิ เอานิดหน่อยพอนะ นิดหน่อยพอ นิดหน่อย นิดหน่อย
เอาลิ้นแตะลิ้นได้ไหมเปรี้ยวอ่ะ
ต้องบีบด้วย
มันมันเปรี้ยวแสบลิ้นแหละมันแผลที่ลิ้นอ่ะแสบ
เออ
พอพอแล้วเปรี้ยว
มา
แสบลิ้น
จุ๊บ มา
เย
เอาเต็มที่เลยชอบเปรี้ยวๆอืม
้ พี่เหรอ กินข้าวเลยไหมอ่ะ
เคี้ยวได้อะ
อ่ะครับละอันเลยอ่ะหนูก็แค่น้ำน้ำพอละหนูกินไม่ค่อยได้หรอกแต่การเลยคือเปรี้ยวนี่แหละเปรี้ยวชอบเปรี้ยวหนูเลยจัดการให้ ต่อยค่ะ
ยำยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ กินเองเลย
ตาใครตาหนู
เออ
เจ็บลิ้นว่ะแสบ
เอาชิ้นเล็กๆก็ได้ทำไม่ไหวอ่ะ เออเอาไปรวมในนี้ทำไมล่ะ
เออ แสบอ่ะนอนโดนน้ำร้อนลวกปากลวกลิ้นนะเลยแสบ
เอาวางบนนี้ นะ ยอมยิงยอมปากกระเป๋ายิงชุบ ชุบ ชุบ นะกินเองก็ได้
เออกินเองก็ได้ตะกร้า โอ้ย อร่อยมากค่ะตรงนี้เปรี้ยวทำให้เราแบบชื่นมาก
ยอมยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ เอาอีกแล้ว
เออเอาฟังก็ได้นอนนอนเดียวแล้ว อร่อยนะเนี่ยช่วยนะช่วยแบบ มันดีนะมะนาวช่วยช่วยช่วยอะไรบ้างนะถ้ากินอ่ะ
ช่วยแบบ
บอกบอก
กินช่วงเช้ามันจะช่วยเกี่ยวกับแบคทีเรียหรืออะไรพวกนี้ ยำยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
เหนื่อยใจจัง โอ้กินบ้างก็ได้เออนั่นแหละ อร่อยครับ สดชื่นไหม ว่าสดชื่นดีนะลิ้นแต่ลิ้นแต่ว่าอร่อยอยู่ เอาเรายิ่งชุบ เย้อะไรอย่างเงี้ย หมดหมดแล้วมั้งแล้วอ่านไหนให้พี่แล้ว
อร่อย
สดชื่นแล้วเนี่ยกินเยอะเกินไปสดชื่นแล้ว
ไม่เหลือน้ำนะเหลือแต่เปลือก
โอ้เป่าอิงฉุบ
ออกเร็วๆหน่อยสิ
นี่ก็เร็วๆเนี่ยเออ คนเดียวเลยมั้งเหลืออีกแค่สี่เอง ถ้านะถ้านะอีกทีก็กินไปหมด <laughs> นี่เหลือเปลือกก่อน ทำเองเลยจ้ะพอเล็กนะมีเล็กกว่านี้ ไม่ได้มีนะเล็กสุดละ เอาลิ้นแตะได้ไหมแบบลิ้นอ่ะ
แล้วแต่เลย ห้ามมาใส่ในนี้นะ
แบบลิ้นนะ
ยำยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ กินเอง
กินยาหอแก้วด้วย
ของเปรี้ยวฉันชอบอยู่แล้วทุกคน
ใช่ใช่ใช่
ยำยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ ชุบ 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 กินเอง
อะไรเนี่ยไม่แค่แหละอันใจอะแบบป่าแอะ
แหม อืม
ก็เดี๋ยว
ยำยิงยาวลูกเอาชุบ ชุบ อ่ะสุดท้ายละ
ตาน เนาะคนเดียวไปแล้วกัน
สุดท้ายแล้ว
อืม
เออ เออ
หมดแล้ว
เป็นยังไงกันบ้างคะชอบไหมถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วถ้าเกิดชอบให้อูทำคลิปแบบนี้อีกนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะว่าจะให้ทำอีก ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายมัว
หมด